เรียกได้ว่าหลายคนครับกังวลใจนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีเรื่องนี้ขึ้นมากังวลใจครับกับ โชคชะตาครับของเกม Piggy นะคุณผู้ชมที่จะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่มันมีเรื่องขึ้นมาครับว่า Minitoon ครับคนสร้างเกม Piggy เนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับถึงขั้น เลิกนะครับแล้วก็ออกจาก community ของเกม Piggy ไปเลย คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เข้าดราม่านะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสาร Roblox นะครับก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง TikTok ผมด้วยรวมถึงช่องอนิเมะนะครับในบิลบิลินะคุณผู้ชมนะ ซึ่งอันนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาครับเมื่อเดือนที่แล้วคุณผู้ชมเดือนมิถุนายน ซึ่งมันมีการจัดการแข่งขันครับที่มีชื่อว่า Piggy Fan Make Skin Contest หรือพูดง่ายๆครับว่าเป็นการแข่งขันสร้าง skin ตัวของ Piggy เนี่ยคุณผู้ชมที่จัดขึ้นมาครับครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกัน ซึ่งครั้งที่2นี้ครับ คือก็มีการแข่งขันนะครับหลายคนที่เรียกได้ว่าคนเล่นเนี่ยโหวตขึ้นมาครับให้เป็นผู้ชนะนะครับ skin ต่างๆซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย4อันดับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนครับว่าพอมันจบแล้วเนี่ยวันที่27คุณผู้ชมมันจบวันที่27นะครับ27มิถุนายนนะคุณผู้ชม ผู้ชนะครับประกาศขึ้นมาครับ ซึ่งก็มี skin มากมายครับแต่ว่า skin ที่1ครับ มีคนไปพบว่าคนทำเนี่ยได้มีการขโมยนะครับโมเดลบางส่วนมาใช้คุณผู้ชม ไม่มั่นใจว่าทีนี้เนี่ยคือเป็น free model หรือเปล่านะครับ ทำให้หลายคนครับไม่พอใจครับไปดราม่ากันครับแล้วก็ไปถล่มนะครับที่1นะครับ จนทาง Minitoon ครับคนจัดกิจกรรมเนี่ยออกมาบ่นนะครับเรื่องนี้คุณผู้ชม แล้วแกบ่นแกไม่ได้บ่นคนที่ก๊อปปี้นะแต่แกไปบ่นคนที่ไปโจมตีแทนแกบ่นประมาณว่า รู้สึกผิดหวังมากที่หลายคนเนี่ยไปโจมตีคนที่สร้าง skin นี้ขึ้นมา แล้วบอกเป็นในว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่จัดนะเว้ย skin contest เนี่ยคือปัญหาเยอะเกินไปอีกทั้งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือจะทำการให้ของมันไปปุ๊บแล้วก็ไปเลยไม่สนใจเลยกับเรื่องนี้คือพูดง่ายๆว่าแกท้อโอ้สมแกงอนเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นมานะ แล้วแกก็บ่นอะไรมากมายครับในตัวของ Discord นะคุณผู้ชมแล้วก็แกพิมพ์ข้อความหนึ่งว่า ฉันไม่เคยรู้สึกผิดหวังกับกลุ่มเกมนี้มาก่อนเลยกลุ่มเกม Piggy มาก่อนเลย คำพูดเนี้ยเป็นคำพูดที่หายากมากนะครับคุณผู้ชมที่จะเจอนะครับ Developer หรือคนสร้างเกมเนี่ยพูดขึ้นมาครับในกลุ่มเกมตัวเองซึ่งเกม Piggy เนี่ยเป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะครับแต่ว่าแกกลับผิดหวังครับหลังจากที่มีดราม่านี้เกิดขึ้นมา ซึ่งก็มีคนถามแกว่าเฮ้ยเอาถ้า รู้ว่าเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมถึงปล่อยให้ผู้ชนะเนี่ยชนะตั้งแต่แรกในเมื่อรู้ว่าเขาใช้ free model ซึ่งทาง Minitoon ครับก็บอกว่าอันนี้เขาผิดเองขอโทษกับเรื่องนี้ที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาครับครั้งหน้าจะพยายามใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเหมือนจะจบใช่ไหมแต่ว่าต่อมาก็มีข่าวว่าอันดับที่4ครับของกิจกรรมเนี้ยก็ใช้ครับ skin ก๊อปเหมือนกันคุณผู้ชมคือใช้ free model แล้วก็หลักฐานครับมีเป็นภาพประกอบเลยคุณผู้ชม คือผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับคนที่ทำ skin ตัวที่1แล้วก็ตัวที่4นะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ 1 สัปดาห์นะแล้วก็ไม่อยากให้หลายคนโจมตีคนทำ skin นะคุณผู้ชมนะ ซึ่ง Minitoon ครับแกก็รู้สึกแบบผิดหวังมากถึงขั้นที่พิมพ์ข้อความครับจบนะครับ ด้วยคำว่า yeah I'm out now see ya หรือพูดง่ายๆว่า โอเค ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วลาก่อน ซึ่งข้อความนี้ครับก็พิมพ์นะครับในวันที่ 27 เลยนะคุณผู้ชมคือวันที่ประกาศผลทั้งหมดเลย คือพูดง่ายๆครับว่าแกท้อแต่วันที่เกิดเรื่องขึ้นนะคุณผู้ชมแล้วก็แกหายไปเลยครับ จากตัวกลุ่มของ Piggy คือเนี้ยมันก็น่าถามนะเว้ยว่าเอาถ้ารู้ว่าคนที่ทำ skin ใช้ free model ใช้ toolbox หรือว่าไม่ได้สร้าง skin เองขึ้นมาเนี่ย ทำไมถึงโหวตให้เขาชนะ เออในน่าถามมาก เพราะจริงๆมันเคยมีกรณีคล้ายกันนะครับใน Boxy Award ที่มีบางคนครับไปเห็นว่าเฮ้ย map หนึ่งใช้ free model สุดท้าย map นั้นเนี่ยไม่ชนะนะคุณผู้ชม ไม่ชนะ Boxy Award เป็น map อื่นชนะแทน แล้วก็โดนลบทิ้งด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด เออแต่ Minitoon เนี่ยแกก็ไม่ได้ลบทิ้งนะครับ แล้วก็คนดูครับแกไปโหวตให้ชนะ ซึ่งต่อมาเนี่ยไอ้ skin ที่ชนะนะครับที่1นะครับมีการปรับแก้นะเพื่อให้หลายคนเนี่ยพอใจปรับแก้ที่เนี่ยคือปรับแก้ตัว skin ตัวเดิมนะครับที่ไม่ได้สร้างใหม่ แค่ปรับบางส่วนที่มันใช้ toolbox ต่างๆ เพื่อให้หลายคนเนี่ยโอเคกับ skin นี้ ซึ่งคนที่แก้ skin ครับคือทาง Minitoon เองนะคุณผู้ชม คือหลายคนก็หงุดหงิดนะคุณผู้ชมเพราะว่า Minitoon ครับแทนที่แกเนี่ยจะปรับให้แพ้ครับแกดันไปช่วยเขาแทนนะคุณผู้ชม หลายคนมองว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์หรือเปล่าที่คนชนะก็ใช้โมเดลก๊อปแต่ว่าสุดท้ายแกไปช่วยอย่างเงี้ย เงินเนี้ยเอาจริงเป็นเรื่องที่เป็นความบาดหมางนะครับ ถึงขั้นที่ว่าคนสร้างเกมเองอะเกลียดกลุ่มเกมตัวเองเลย หายากมากนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นมา ซึ่งต่อมาครับล่าสุดครับวันที่ 5 นะคุณผู้ชม ทาง Piggy News ครับก็บอกว่า Minitoon เนี่ยหายจากกลุ่ม Piggy ไปเลยคุณผู้ชมจากดราม่าของ Skin Contest ซึ่ง Minitoon นะครับเหมือนว่าแกเนี่ย จะไปสร้างเกมใหม่แทนนะครับคือไปปรับเกมอย่าง Iron Assault 2คุณผู้ชม ภาคแรกเนี่ยไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะคุณผู้ชม แต่เอาจริงๆเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจว่าแกท้อจริงอะคุณผู้ชม คือแกท้อไม่ใช่ว่าท้อสร้างเกมนะแต่แกท้อที่ต้องมาเจอครับดราม่าในกลุ่มของเกมที่แกสร้างขึ้นมาอย่าง Piggy คุณผู้ชม เออ คือก็สงสารนะครับทาง Minitoon ด้วยส่วนหนึ่งก็สงสารทางด้านของคนที่ ต้องใช้ว่าแพ้คุณผู้ชม ความผิดเนี้ยมันเป็นความผิดที่ ไม่ได้ผิดแค่ Minitoon คนเดียวนะผิดทุกคนเลยที่เกี่ยวข้องครับที่สร้าง skin ขึ้นมาก็ใช้โมเดลใช้ free model ในการทำ skin ขึ้นมาสุดท้ายคนโดนด่าคือ Minitoon คนเดียวนะคุณผู้ชม โดนด่าหนักสุดเลยเพราะว่าแกเป็นคนที่จัดครับกิจกรรมนี้ขึ้นมาแต่ว่าแกเนี่ยดันทำพลาดแล้วก็ปล่อยผู้ชนะเนี่ยยังอยู่ได้แล้วก็หลายคนรู้สึกว่าไม่โอเคเกินนี้ คือผมก็เคารพการตัดสินใจของ Minitoon นะคุณผู้ชมเพราะว่าแกก็คงมองว่ามันผิดพลาดนิดเดียว มันแก้ได้เพราะผู้ชนะเนี่ย ใช้ toolbox บางส่วนนะครับไม่ทั้งหมดไม่ได้เหมือนกรณีของบางเกมที่ใช้ free model ทั้งเกมนะคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยใช้แค่บางส่วนของตัวโมเดล ซึ่ง Minitoon เนี่ยบอกว่าเนี่ยให้อภัยได้แต่หลายคนมองว่ามันไม่แฟร์อยู่ดีคุณผู้ชมเกินนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้ก็เนี่ยเอาจริงเลยคือผลกรรมครับตกอยู่ที่ผู้เล่นนะคุณผู้ชมที่ Minitoon เนี่ยแกหนีไปแล้วไม่สร้างเกมแล้วไม่อัปเดตเกมแล้ว ก็ต้องรอดูครับว่า Piggy เนี่ย จะอัปเดตเกมต่อไหมนะครับ คือแหมก็น่ากลัวนะเว้ยกับเรื่องนี้คือเราเห็นได้ยากมากจริงๆที่จะเห็น developer เนี่ยออกมาบอกลาก่อนครับกับเกมที่ตัวเองเนี่ยรักมากคุณผู้ชม แล้วเป็นเกมที่สร้างแบบสร้างตัวตนเขาขึ้นมานะสำหรับ Minitoon นะคุณผู้ชมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดังจริงๆกับเกม Piggy นะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อครับว่าเหตุการณ์หลังจาก1ปีของ Bloxy Award เนี่ย Piggy ครับจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม แหมน่าเศร้าจริงๆกับเรื่องนี้พอมันเพิ่งจะผ่านไป1ปีนะมาจากที่ Minitoon เนี่ยแกชนะนะครับ Bloxy Award Game of the Year ด้วยเกมแห่งปีของ Roblox เลยนะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายครับเรื่องราวครับมาจบแบบนี้ น่าเศร้าใจจริงๆกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เวนี้ครับสวัสดีครับผม